สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะสตรีมกับ ซี พี ยู ที่น่าสนใจของวันนี้คือ Intel Core ไอ สาม นะครับ คือ Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ จะเป็นแกนนำวันนี้ เครื่องนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยววันนี้เราจะลองสตรีมกัน ว่ามันจะสตรีมได้ไหมสเปคที่อยู่คือข้างซ้ายตัวนี้ครับ ซี พี ยู จะเป็นตัวหลักตัวนี้ครับ Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo ครับตัวนี้ครับ ถามว่าอัปเกรดเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง สี่ร้อย เอฟ ได้ไหม อัปเกรดได้นะครับ บวก สามพันห้าร้อย ตรงนี้ ตัว Motherboard ครับ จะเป็น ASUS ครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ ตัว เอ็ม ดี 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 อาร์ โฟร์ ครับ รองรับ RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สูงสุด หกสิบสี่ กิกครับ ใส่ สอง แถว หกสิบสี่ กิก ที่ bus speed สูงสุด สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ RAM จะเป็น G-Skill ครับ Ripjaws ห้า ครับ เป็น สิบหก กิก Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ครับ แล้วก็การ์ดจอครับ จะขยับกลายเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ ครับ GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ RAM สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นั่นเอง Storage จะเป็น ดับเบิลยู ดี Black ครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ประกัน ห้า ปีด้วยเนาะ สองร้อยห้าสิบ กิก read speed สามพันสองร้อย เมกะไบต์ครับ เคสเนี่ยเป็น Aerocool ตัว Falcon Power Supply อย่างที่ผมอธิบายไป มันจะเป็น Power Supply ของ เอฟ เอส พี X I have ซี พี ยู ที่ผลิตให้กับตัวร้านผมเนี่ย วัตต์สูงสุดเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze ดังนั้นเครื่องนี้ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ ดูซิว่ามันสามารถสตรีมเกมอะไรได้บ้าง ก็คือตอนนี้อยู่ในตรงสตรีมมาสังเกตดูครับผมจะปรับภาพเป็นอย่างนี้นะครับ Output ตรงนี้เห็นไหมฮะ bitrate ที่ หกพัน นะครับ ปรับ ซี พี ยู เป็น very fast นะครับ ซี พี ยู Z ครับ Intel Core ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ตรงนี้ครับ Turbo สี่จุดสาม ครับ สี่ Core แปด Thread Cache สิบสอง เมกครับ Level สอง นี่ หนึ่งจุดสองห้า เมกครับ คูณ สี่ ดังนั้นนะ Cache Level สอง จะมี ห้า เมก และ Level สาม จะมี สิบสอง เมก เป็น Smart Cache ตรงนี้ Motherboard ครับ ASUS ครับ Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดี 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 อาร์ โฟร์ ตรงนี้นะครับ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ Memory ครับ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ ครับ กราฟิกครับ เป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ เนี่ยนะผมสตรีมอยู่นะครับ สตรีมอยู่ใน Twitch นั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปลองแบบลองเล่นเกมกันดูฮะว่ามันจะสามารถที่จะเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ นี่ไง เฮ้ย สตรีมได้ว่ะ มาหนึ่ง เอาชัวร์ๆขอดูเฟรมก่อน ปรับความละเอียดที่ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ผมปิดลบรอยหยักนะ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ปิดลบรอยหยัก เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ นะครับ เอฟ เอส เอ ปิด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 ตรงนี้ปรับปรับสามหลอดแบบนี้ Texture เป็น High Shader เป็น High Shadow เดี๋ยวเปิดลองเปิด Normal ดูก่อน Reflection เป็น High Reflection เอฟ เอส เอ เป็น เอ็กซ์ ทู ครับ อ่ะแบบนี้นะ ไฟว์ เอ็ม นะ เฮ้ย มันก็เล่นได้นี่หว่า นี่เปิดเงาไว้เนี่ย ประมาณ ห้าสิบห้า เฟรมแล้วเหรอ กระตุกปะ ไม่กระตุกนะ เนี่ย สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ ปรับตามนั้นเลย เปิดเงาด้วยวันนี้ เนี่ยประมาณเนี้ยห้าสิบหกสิบเฟรมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องไปที่คนเยอะๆว่ะ ห้าสิบหกสิบเฟรมคราวนี้คำถามต่อไปนะครับ คนเยอะแบบนี้นี่คนเยอะแล้วนะ ผู้เล่นในเมืองประมาณเยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เอาเยอะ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 หกสิบกว่าเฟรม หกสิบกว่าเฟรมตรงนี้ คนเยอะด้วยที่โรงพยาบาลถ้าสมมุติว่าผมปิดเงาล่ะ เพราะว่าตอนนี้มัน high ใช่ปะ high high ใช่ปะถ้าเราปิดเงาอย่างเดียวอะถ้าเราปิดเงาอย่างเดียวที่เหลือยัง high high off high off high high ถ้าเราปิดเงาตรงนี้ครับ ผมว่าเฟรมน่าจะได้เยอะกว่านี้อะ
พี่เปาสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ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  เห็นปะเฟรมจะอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบหกสิบเฟรม มันไปหนักที่ ซี พี ยู เป็นหลักครับห้าสิบหกสิบเฟรมตรงนี้เอาชัวร์ๆพี่ว่าประมาณห้าสิบหกสิบเฟรมอะโอเคอยู่ อาจจะเพราะเราปรับภาพแบบ fastest ด้วย หกสิบ เฟรมนะ ถ้าอยู่คนเดียวเด้งกัน แปดสิบก็มีนะ อย่าลืมนะนี่คือสตรีมอยู่ด้วย สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ครับ คือยอมแบบยอมปรับภาพแบบปรับ high แล้วปิดเงาผมมองว่าโอเคนะ แค่นี้ก็ไม่แย่สำหรับ FiveM อะอย่างที่บอก Object มันค่อนข้างเยอะนะ Object มันค่อนข้างเยอะตรงนี้ เจ็ดสิบ เฟรม เห็นไหมห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรม ปรับ high ไปด้วยนะ แจ้งก่อนนี่คือปรับตามนี้นะครับ อีกรอบนึงฮะ high หมดทุกอย่างมี off แค่ Shadow off แค่ Reflection เอง ที่เหลือ high หมดนะครับ ก็จะ frame rate ก็จะประมาณนี้ ผมมองว่าถ้าปรับต่ำกว่านี้เนี่ยเห็นไหมคนเยอะ อุ๊ย ตกใจหมดเลยครับ ตรงนี้ฮะคือผมมองว่าถ้าถามความเป็นส่วนตัวผมมองว่าถ้า FiveM เนี่ย ถ้าปรับเป็น normal เนี่ย แล้วก็เปิดเงาเป็น normal ทุกอย่างมันจะจบ แต่ว่าผมพยายามเปิด high ไว้ก่อน เพราะว่าเกมมันเซตมาอย่างนั้นแล้วก็ปิดเงาซะนะครับดังนั้นเนี่ย FiveM เนี่ยสามารถที่จะสตรีมได้นะครับ อย่างว่าแล้ว สองหมื่นสองพัน อ่ะใช่ปะต่อไปครับ Valorant ครับ Full เอช ดี ครับ คุณภาพกราฟิกปรับสูงนะ ปรับสุดหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย เฟรมครับสำหรับนี้ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฟรมครับสำหรับ Valorant ครับ เฮ้ย ไม่แย่นะ เฮ้ย ไม่แย่ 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 อย่าลืมได้มาสตรีมไปด้วยครับ ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย เอฟ เครื่องละ สองหมื่นสองพัน เอง คือที่อย่างที่ผมบอกไปฮะ Deathmatch มันค่อนข้างกินสเปคนะ เพราะว่าจำนวนคนมันเยอะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบเป็นอะไรในลักษณะแบบ ถ้าแบบเล่นแบบ unrated อ่ะ มันอาจจะกินน้อยกว่านี้ก็ได้ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมครับ สองร้อย เฟรมบางช่วงบางตอนครับ ผมมองว่าสำหรับ Valorant เนี่ย ปรับสุดนะที่ Full เอช ดี ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย เฟรมเนาะ สองร้อย เฟรมก็สามารถที่จะแบบเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ไอ้พวก Genshin อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้อยู่แล้วนะ Genshin อ่ะ เกมต่อไปที่จะเล่นคือ พับ จี ที่เป็นสตรีม ใช้สตรีมด้วยอ่ะ พับ จี ครับ Setting ตรงนี้ครับ Full เอช ดี ครับ Full เอช ดี นะ และปรับทุกอย่างเป็น Very Low View Distance เป็น Ultra ครับ View Distance Ultra ปรับทุกอย่าง Very Low ปะลองสตรีมกันสำหรับ พี ยู บี จี หรือว่า พับ จี ครับ คอมลื่นมากครับ คอมร้านนี้โคตรดี ดีมากครับพี่ปอเร็วกว่าจะเออเออนั่นแหละนั่นแหละก็เรียกว่าช่วยทำมาหากินเนี่ยเห็นป่ะ stream อยู่เห็นป่ะทุกคนหุย ร้อยกว่าเฟรม oh my god เฮ้ยนี่ stream อยู่นะเว้ย ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย F RAM สิบหก การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ ประมาณ ร้อยแปด เฟรม ร้อยสอง เฟรม เดี๋ยวรอลงค่ายก่อนฮะ เฮ้ย ไม่แย่นะ ขึ้นเครื่องบินแล้วครับ ประมาณ เก้าสิบ เฟรมสำหรับ พับ จี ครับตอนนี้ฮะ พับ จี ตอนนี้ เจ็ดสิบ เฟรม แปดสิบ เฟรมว่ะ นี่ stream ไปด้วยนะเนี่ย เห็นป่ะ ซี พี ยู วิ่งร้อยเลยเห็นป่ะ หนักข้ออยู่เอาเรื่องอยู่ฮะ ในการ stream นี่ stream ให้ดูเลยฮะ frame rate ประมาณสัก แปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบ เฟรมนะ มีร่วง นั้น stream เนี่ย มันก็ค่อยกิน ซี พี ยู สังเกตดู ซี พี ยู ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือต่อให้เจอบีบวงหรืออะไรเงี้ย มันก็แบบสบายนะ ประมาณนี้ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรม ร้อย เฟรมครับสำหรับ พี ยู บี จี และ พับ จี ครับ สามเกมแล้วนะ ไฟว์ เอ็ม Valo พับ จี stream อีกเกมหนึ่งครับ Apex Legends ครับ ปรับตามนี้นะ นี่นะ Medium Model Detail เป็น Medium ครับ Effect Detail เป็น Medium ครับ Impact Mark เป็น Low ครับ Black Door เป็น Medium Disable Disable Low Low ว้าว ปรับกลางผสมต่ำว่ะ Frame Rate ขอรอลงพื้นก่อนฮะ ว้าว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  โอ้ยร้อยเฟรมเลยเหรอโอ้ Apex ไหวว่ะ ปรับกลางผสมต่ำอ่ะ ร้อยยี่สิบเฟรมอ่ะ <laughs> ไอ้โง่ ไอ้โง่ อะไร เป็นไร โอ้ยเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย กูตาย ผมว่าเล่นได้มาสักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเฟรมสำหรับ Apex ปรับ ปรับ setting ก็ปรับตามนี้นะครับ เห็นไหม Medium Medium Low Medium Disable Disable ปรับ Low เรียกได้ว่ากลางผสม Low แล้วกันสำหรับ Apex Legends ครับ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ดังนั้นนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปครับ เมื่อกี้เราเองก็ทดสอบอะไรไปหมดแล้ว ก็คือเล่น ไฟว์ เอ็ม เล่นได้ Valo พับ จี Apex Legends สี่เกมที่ผมทดสอบไปนะครับ ก็เล่นได้การเซตตรง setting ก็ปรับตามนั้นเลยดังนั้นเนี่ย ก็จะได้ frame rate ประมาณนั้น อย่างที่ผมบอกครับ ราคาเครื่องนี้มันแค่ สองหมื่น สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่า ซี พี ยู จะเป็น Intel เจ็ดสิบสอง ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ ตัวนี้ ไอ สาม สอง หนึ่งร้อย เอฟ ตัวนี้ สี่ core แปด thread สี่จุดสาม ครับ ใครอยากได้แรงกว่านี้ก็ลองอัปเกรดเป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Motherboard นะครับ ASUS Prime นะครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ โฟร์ ฮะ RAM เนี่ยเป็น G-Skill Ripjaws ห้า นะครับ สิบหก กิกครับ Storage ดับเบิลยู ดี Black ครับ สองร้อยห้าสิบ กิกครับ อัปเกรดเป็น ไอ ห้า ได้ อัปเกรดความจุได้ การ์ดจอเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ตัว Ventus เอ็กซ์ เอส จาก เอ็ม เอส ไอ ครับ สี่ กิก จี ดี อาร์ หก ตรงนี้ครับ ดังนั้นถ้าอยากได้แรงกว่านี้ อัปเกรด ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า สองสี่ร้อย เอฟ บวก สามพันห้าร้อย รวมถึงอัปเกรดการ์ดจอเป็น หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้สามารถ stream ได้ และวันนี้ผมเองมา สตรีมให้แล้วสนใจสามารถที่จะสั่งซื้อตามช่องทางนี้แล้วก็ทุกๆช่องทางที่เป็นของ iHAVECPU แล้วกัน ฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าอันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ